สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook Corsair Doraku และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีโน้ตบุ๊กนะคะจากทาง เอ็ม เอส ไอ จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นคิวของซีรีส์ จี อี นะคะ ก็คือจะเน้นไปที่เรื่องของการทำงานที่แบบอึดถึกทนนะ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังมาเต็มอยู่ค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้เนี่ยที่มีมาให้เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะ นี่ไม่ได้ธรรมดากันเลยทีเดียว มาดูกันเลยค่ะกับตัวนี้ MSI GE หกสอง หก อาร์ เอฟ Apache Pro Hero Special Edition สำหรับตัวโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาก็ออกแบบมานะคะ เพื่อเอาใจชาวเกมเมอร์ที่ชื่นชอบเกม Heroes of the Storm กันโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แค่หน้ากล่องนะคะนี่เขาก็ขนตัวละครมาเนี่ยเพียบเลย ข้างในมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ ตัวกล่องนะคะ เปิดพอรูดออกมาก็จะเป็น <laughs> เป็นหน้าตาเดิมๆของ เอ็ม เอส ไอ เขาก็คือเรียกได้ว่าเล่นง่ายเลย เอาปลอกมาครอบก็เป็น Limited Edition ซะงั้นอ่ะ ตัวหน้ากล่องของเขานะคะ ก็มาเป็นมังกรลาวาสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ ด้านหลังกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็นฟีเจอร์เด็ดๆของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่าใส่มาให้เพียบเลยไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลยละค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี True Color ค่ะ อันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสีสันของภาพนะคะ ที่มันจะสวยสดแล้วก็มีความคมชัดด้วย แล้วเขาก็มีค่าโปรไฟล์มาให้เนี่ยห้าโปรไฟล์ค่ะ เราสามารถเลือกใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาเรื่องของระบบเสียงค่ะ เขาก็ยังมาพร้อมกับตัว Nahimic นะคะ แล้วก็ Dynaudio มีเทคโนโลยี Audio Boost ด้วย อันนี้เนี่ยก็จะมีการจำลองเสียงแบบ Surround เลยนะ รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเลย เวลาที่เราได้ยินเสียงศัตรูค่ะ ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ และตัวนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดตัว storage เนี่ยเป็น เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ได้นะคะ ต่อมาเรื่องของระบบ แลน ค่ะ เขาใช้เป็นตัว Killer Ethernet อี สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ เรื่องของความเร็วในการเชื่อมต่อเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ ถัดมาที่ตรงนี้นะคะ เรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ค่ะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับตัว Cooler Boost สาม นะคะ ที่จะมีพัดลมเนี่ยแยกมาให้เลยค่ะ ตัวหนึ่งช่วยระบายความร้อนให้กับตัว จี พี ยู ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยช่วยระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู นะคะ แล้วก็มี heat pipe มาให้ เรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ แล้วคีย์บอร์ดนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวคีย์บอร์ดจาก SteelSeries ค่ะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์นะคะ SteelSeries Engine สาม เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแต่งค่าต่างๆได้ที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเครื่องได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Shift นั่นเองค่ะ เราสามารถเลือกโหมดได้นะคะ ทั้ง สาม โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Sport Comfort หรือว่า Green ค่ะ ปรับแต่งได้ง่ายๆนะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของเราในขณะนั้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ มันก็รองรับการต่อจอแบบ Matrix Display ด้วยนะคะ ก็คือสามารถต่อจอแยกได้ สอง จอค่ะ รวมจอของมันเองอีกเนี่ยเป็น สาม จอเลย และนี่ก็คือดีไซน์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ถึงขั้นต้องขอถอนคำพูดกันเลยทีเดียวนะ จากที่เมื่อกี้บอกว่าเขาเล่นง่ายเนี่ย พี่เล่นพิมพ์ลาย Heroes of the Storm มาบน body แบบนี้ไม่ง่ายแล้วนะคะ เรียกได้ว่าจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่เอาใจสาวกกันโดยเฉพาะค่ะ ก็ถือว่าเป็น Limited Edition จริงๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะดูดีไซน์ของมันกันเลยค่ะ ดีไซน์ของฝา cover เขาค่ะ ก็ยังคงใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ เขาเลย แต่ว่ามีการพิมพ์ลายของเกม Heroes of the Storm ลงไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าดึงเอาตัวเด่นในเกมเนี่ยมาชนกันเลยนะ ทั้งตัว Arthas แล้วก็ Tychus ค่ะนี่แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็ยังมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่ค่ะ ด้านบนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน และดีไซน์ด้านหลังตัวเครื่องค่ะ นี่ก็มาแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่ามีการตัดเส้นสีแดงเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็ทำให้มันดูชิคๆขึ้นนะคะ แล้วก็สองฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับระบายความร้อน แล้วตัวบานพับค่ะ ก็สามารถเปิดได้กว้างสุดนี่ ประมาณนี้เลย ดีไซน์ด้านข้างค่ะ นี่พอมองเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นสองสีเลย สีหนึ่งค่ะก็คือจะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นลวดลายของตัวเกมนี่แหละ ทีนี้ค่ะพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูกันพอร์ตแรกเป็นพอร์ต Kensington Lock ค่ะ ถัดมาเป็นพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ค่ะ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Mini Display Port ค่ะ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยสามารถรองรับความละเอียดได้สูงสุดถึง สี่ เค ที่ สามสิบ เฮิรตซ์เลยนะคะ ถัดมาค่ะก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะคะ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็อันนี้ค่ะเป็น ยู เอส บี Type C สุดท้ายค่ะเป็น Audio Jack นะคะ ที่มีเทคโนโลยี Audio Boost ค่ะ ก็คือเขาจะใช้เป็น Gold Jack แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสำหรับไมโครโฟน แล้วก็อันนี้สำหรับหูฟังค่ะ ซึ่งความหนาของมันค่ะ ส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ส่วนที่บางที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ส่วนดีไซน์อีกฝั่งนึงค่ะ เขาก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็น ดี วี ดี Combo Drive ค่ะ ถัดมาเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ให้มา หนึ่ง พอร์ต ช่องเสียบ เอส ดี card และสุดท้ายค่ะ เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ ส่วนดีไซน์ด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ พอปิดฝา cover ลงมานะคะ นี่เราก็จะเห็นเป็นลวดลายของพลาสติกสีดำค่ะ ตัดกับลวดลายของเกม Heroes of the Storm นะคะ และตรงกลางค่ะ เขาก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีลำโพงมาให้ สอง ตัวซ้ายขวาค่ะ ดีไซน์ใต้ตัวเครื่องค่ะ ก็ใช้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับระบายความร้อนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เมย์บอกไปนะคะ ว่าเขาจะมีพัดลมเนี่ยมาให้ สอง ตัวค่ะ ตัวหนึ่งระบายความร้อนให้กับตัว จี พี ยู ส่วนอีกตัวเนี่ยช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู นะคะ แล้วก็มี heat pipe มาให้ด้วย ถ้ามองทะลุเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเป็น heat pipe ทองแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีจุกยางกันลื่นนะคะ กระจายอยู่ทั่วเลยทั้งหมด สี่ จุดค่ะ หน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ มีขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี เลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นจอ ไอ พี เอส ด้วยนะคะ สีสันความคมชัดหรือว่ามุมมองของภาพเนี่ยมันก็จะได้กว้างขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับ เอ็ม เอส ไอ True Color ที่เมย์บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วเขาก็มีกล้อง web camera มาให้ หนึ่ง ตัวค่ะ ความละเอียดระดับ เอช ดี นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แล้วหน้าจอของเขาค่ะ ก็ยังเป็นแบบ anti-glare นะคะ ช่วยลดแสงสะท้อนเวลาใช้งานค่ะ ส่วนความสว่างของหน้าจอเดี๋ยวเมย์ลองปรับให้ดูนะคะ อันเนี้ยจะสว่างที่สุดแล้ว เดี๋ยวลองปรับมืดดูค่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ เรียกได้ว่าแทบจะปิดกันไปเลยทีเดียว และตัว body ของเขาค่ะ ก็ออกแบบมาเนี่ย special ด้วยเหมือนกันนะคะ ขนตัวละครจากเกม Heroes of the Storm มาไว้เนี่ยเพียบเลยค่ะ ก็ทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดของเขาก็มาจากทาง Steel Series ค่ะ ที่มีเทคโนโลยีนะคะ ที่เรียกว่า Silver Lightning Print ค่ะ ตัวปุ่มเนี่ยมันจะยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นความสวยงามของไฟ อาร์ จี บี ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีภาษาไทยมาให้ใช้งานด้วยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้มีnumpad ด้วย สีสันของมันค่ะ นี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็น อาร์ จี บี สามารถปรับแต่งได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ของเขาค่ะ ด้านบนค่ะก็จะมีปุ่มมาให้ใช้งานนะคะ ปุ่มแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นปุ่มเรียกแอปพลิเคชัน SteelSeries Engine สาม ค่ะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นปุ่ม Cooler Boost พอกดปุ่มนี้ปุ๊บนะคะ พัดลมเนี่ยมันจะปรับรอบการทำงานขึ้นมาทันทีค่ะ เสียงก็จะดังขึ้นด้วยเหมือนกัน แล้วตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีtouchpad มาให้ใช้งานด้วยนะคะ มีการแยกปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวามาอย่างชัดเจนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลวดลายบน touchpad เนี่ยก็จะต่อเนื่องกันมากับตัว body ทั้งหมดค่ะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ถ้าเราตัดเรื่องของลวดลายของมันออกไปนะ ตัว body ของมันค่ะ ก็เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเลยกับตัว จี พี แล้วก็ตัว จี แอล Series นะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่มันดูสวยงามดูหรูหรา แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงด้วยนี่อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันบ้างสำหรับสเปคของเจ้า จี อี หกสองหก คิว เอฟ Apache Pro Hero Special Edition เครื่องนี้ค่ะ ซี พี ยู ที่เขาใช้เนี่ยเป็นตัว ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะคะ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Turbo Boost จะอยู่ที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ Cache แอล สาม หก เมก สี่ Core แปด Thread Mainboard ค่ะ ก็จากทาง เอ็ม เอส ไอ RAM เนี่ยใส่มาให้เป็น Single Slot นะคะ ดี ดี อาร์ สี่ แปด กิก ซึ่งตัวนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะ สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสอง กิกเลย ส่วนตัวกราฟิกการ์ดค่ะ เขาก็ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ค่ะ CUDA Core ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ CUDA Bus Width อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตค่ะ ตัว RAM นะคะอยู่ที่ สอง กิก ค่า Core Clock ค่ะ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Boost Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมกะเฮิรตซ์ มาต่อกันที่การ benchmark กันบ้างค่ะ ด้วยโปรแกรม ทรี ดี Mark Fire Strike นะคะ ที่ความละเอียดระดับ Full เอช ดี ค่ะ Graphic Test หนึ่ง frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ เฟรมนะคะ คือมันอาจจะดูหนืดๆไปนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้กระตุกค่ะ ส่วน Graphic Test สองเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งแสงควันประกายไฟ ก็เลยทำให้ตัวเฟรมเนี่ยมันลดจากตัว Graphic Test หนึ่งมานิดหน่อยค่ะ ส่วนตัว Physics Test ค่ะ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะกิน ซี พี ยู เป็นหลักเลย สุดท้ายค่ะ Combine Test frame rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เฟรมต่อวินาที อ่ะ ผลคะแนนออกมาแล้วนะคะ ตัว Graphic Score เนี่ย คะแนนรวมจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่ คะแนน Physics Score แปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง คะแนน และสุดท้ายค่ะ Combine Score อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสอง คะแนน อ่ะ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมกันค่ะ กับเกม จี ที เอ ห้า ค่า setting วันนี้ค่ะ ก็จะเล่นที่ความละเอียด Full เอช ดี นะคะ Refresh Rate เนี่ย หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เนี่ยเปิด เอ็ม เอส เอ เอ ปิด แล้วก็ค่า setting อย่างอื่นค่ะ เมย์ก็จะปรับเป็น High นะ แต่ว่าตัว Texture Quality เนี่ยจะปรับเป็น Normal ค่ะ นี่ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะ ก็จะปรับเป็น High หมดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า frame rate มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เปิดฉากมาค่ะ frame rate เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก เฟรมต่อวินาทีนะคะ กิน จี พี ยู เนี่ยประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ จี พี ยู อยู่ที่ หกสิบห้า องศาค่ะ ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยก็กินไปประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุณหภูมิ ซี พี ยู แปดสิบสอง องศาค่ะ กินแรมการ์ดเนี่ยเกือบเต็มนะประมาณ หนึ่งจุดหก แล้วก็กินแรมเครื่องเนี่ยประมาณ หก กิกค่ะ ไป เดี๋ยวหารถคู่ใจเรากันก่อน นี่ detail บนพื้นถนนค่ะ สีอิฐอะไรต่างๆนะ โอ้โห โหดมาก ก็ทำได้ดีค่ะ นี่ frame rate นะคะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฟรมต่อวินาทีค่ะ สังเกตแสง flare ที่มันสะท้อนตรงตัวกระโปรงรถนะคะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ พอลองขับรถดูนะ ก็ลื่นนะ ไม่มีกระตุก ไม่มีหน่วงค่ะ ภาพไม่มีขาดด้วย อย่าง detail ฉากไกลๆนะคะ ก็แสดงผลออกมาได้หมดเลย ส่วนเรื่องของการกินไฟค่ะ เจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ย peak สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กับดีไซน์ของมันเลยนะ ส่วนอุปกรณ์ bundle ของเขาค่ะ เขาก็มีนี่เลย เป็นเซตอะแดปเตอร์มาให้ หนึ่ง ชุดนะคะ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยรวมอะแดปเตอร์แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลค่ะ ก็อยู่ในระดับที่สามารถพกพาได้แบบสบายๆเลยนะอ่ะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ เรียกได้ว่าใครที่เป็นสาวก เอ็ม เอส ไอ ซื้อไปก็จะได้ในเรื่องของความแรงนะ ส่วนใครที่เป็นสาวกของเกม Heroes of the Storm ค่ะ คุณก็จะได้โน้ตบุ๊กที่สะท้อนความเป็นตัวตนของคุณอย่างมากเลยนะ พกพาไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โหใครๆก็รู้เลยอย่างนี้ โดดเด่นมากๆ แต่ทีนี้ค่ะ วันดีคืนดีเปลี่ยนเกมเล่นขึ้นมา ก็ต้องรอลุ้นเอานะคะว่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาจะจับเกมอื่นมาใส่เป็นแบบ Limited Edition แบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะอ่า ใครที่สนใจนะคะเมย์บอกราคาค่าตัวของมันกันเลยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วของ limited limited แบบนี้นะ เขาทำมาไม่เยอะนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็รีบไปหาซื้อกันดูค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ